ชัยเกต วิศวกรโยธาปฏิบัติงานสำนักวิศวกรรมโครงสร้างและงานระบบกรมโยธาธิการและผังเมืองกรุงเทพมหานคร ท่านบัวพันธ์ศรีชยาประธานสภาอบต.หนองบัวอำเภอกันทรารมย์ ได้รับ ความกรุณาจากคณะเจ้าภาพทั้งหมด 41 คณะให้เกียรติเป็นเจ้าภาพประจำคืนนี้
วนะปัจจโยกัม จโยวิปากปัจจโย อาหารปัจจโยอิน อวิคตปัจจโย
สวดพระธรรมประจำคืนนี้ ให้เกียรติพระผ้าบังสุกุลที่อาจสงฆ์ดังรายนามต่อไปนี้ครับ ท่านที่หนึ่ง คณะที่สอง ชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้าน สารวัตรและผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านตำบลห้วยกระยุงอำเภอวารินชำราบนำทีมโดยท่านอดีตนายกเทศมนตรี เจ้าภาพคณะ ที่สอง ชมรมผู้สูงอายุอำเภอกันทรารมย์ เรียนเชิญครับ เจ้าภาพคณะที่14ครับ นายสมานร่วมโสดา คุณแม่บุญมีสนธิกา เรียนเชิญครับ เรียนเชิญครับ ผู้การเรืองยศพวงคต อดีตผู้การโรงเรียนอนุบาลกันทรารมย์ ครบสมบูรณ์ครับเจ้าภาพที่ให้เกียรติเป็นเจ้าภาพสวดพระพิธรรม เพิ่มเติมครับชุมชนคำบอนพัฒนาเป็นเจ้าภาพคณะที่41ครับ ทุกคืนครับ และเจ้าภาพคณะที่ 40 เรียนเชิญคณะลูกหลานอุทิศส่วนกุศลแด่คุณพ่อทองพูลศรีสวัสดิ์ผู้วายชนจำนวน 41 คณะด้วยกันครับ ลำดับต่อไปเรียนเชิญท่านประธานในพิธี
หาปุราปริปุเรนติสังครัง เอวเมวะ อิโตทินังเปตานังอุปกัปปะเมวะ สมิจจันตุ สัพเพปุเรนตุสังกัปปา จันโทปนรสโส ยะถามณิโชติรโส ยะถา วิวัจจันตุสัพพ
ให้ขออนุญาตณลำดับนี้ ครับ